ยอดขายพุ่งกระฉูด ยอดยึดถล่มทลาย ต้องยกให้พี่เขาเลย รุ่นนี้นะ All New D-Max 4ประตูโฉมใหม่นะปี 2020 21 22นะปีกายนี่ 2565นะต้องบอกว่ายอดขายเขา นะพุ่งกระฉูดนะแล้วก็นะยอดยึดถล่มทลาย <laughs> ต้องยกให้พี่เขาเลยขับโกโก้ไว้ชั่ว3-4 เดือนครับพี่น้องอ้าว
อ่า
All New มื่อนี้ไอเสียมอยู่กับฝูง All New D-Max 4ประตูแพนเหมือนกัน นะเมื่อนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 6 คัน
โอ้สุดยอด
<laughs> ก็ยังชั่ว
สบายใจเลย
<laughs> นะอยู่6คันมีทั้งตัว
ครับ
LDA
อ่า
นะแล้วก็ตัว S ครับนะต้องบอกกันว่าปีที่แล้ว 2565นะเขาคือแชมป์อันดับหนึ่ง
ฮะครับ แชมป์เลย ครับ
นะเขาได้รับถ้วยไปแล้ว
อ่า
ในประเทศไทย
ครับ
ถ้วยที่หนึ่งก็คือ ขายดีอันดับหนึ่ง
สุดยอดตบมือ
ยอดขายอะไรนะพุ่งกระฉูด
พุ่งกระฉูด
อันดับหนึ่งแล้วก็ถ้วยที่สอง
ครับ เฮ้ยให้รางวัลก่อน
รางวัลที่สอง
ครับ
ยอดยึดถล่มทลาย <laughs>
โอ้โห นะ
อันที่สองนี่มันไม่ได้ค่อยน่าภูมิใจเท่าไหร่นะ
น่าภู มิใจจริงๆเลย
มาครับมานี่ไอเสียมอยู่กับ D-Max 4ประตูปี 2020 21 22 ชมใหม่ทั้งนั้นเลย
ครับ
เรียกไม้หมื่นโล 20,000 โล 30,000 โลครับพี่น้องนะออกมากับพกกันพังพอนกันออกมาโกโก้
ครับ
3-4 เดือนแล้วก็ปล่อยยึดกันครับพี่น้อง
อืม อืม
นะจัดโปรโมชั่นฟรีดาว
ครับ
ผ่อนเริ่มต้น 7,900 ชมวัยรุ่นชมวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> เบิ่งกันเลย เริ่มจากสีขาวไฟหน้าตัวท็อปมันคือ LDA
LDA
นะล้อไม้ยางไม้ทุกคันรถพวกนี้ไอเสียมการันตีไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกามาเป็นรถนะ ที่บอกไม่ได้ผ่อนนั่นแหละ
ครับ
นะยอดขายมันพุ่งกระฉูดเกิดมันก็บอกแล้วมันเลยมีเยอะ
อืม ครับ
ยอดยึดเกิดถล่มทลาย
ถล่มทลาย
อันนี้ขออนุญาตนะ
อืม
ขอโทษด้วยไอเสียมออกมาให้คอนเทนต์ดูซิ
เออ
นะอย่าด่ามากนะพี่น้อง
อ่า
เนี่ยเอามานะล้อไม้ยางไม้ CE 28ครับพี่น้อง นะไม้เหล็กหมื่น 20,000 โลครับผู้นี้โอ้โหจัดส่งลงร้อยทุกคัน
อืม
เอาดิ มือสองแม็กใหม่ยางใหม่ฟรีดาวครับพี่น้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวผ่อนเริ่มต้น 7,900 นี่แหละมันออกง่ายแบบนี้แหละ
อืมออกง่ายขายคล่อง
ออกง่ายขายคล่อง วัยรุ่นหน้าใหญ่ใจไม่ถึงคันที่สองเป็นตัว S ครับ หน้าปี 2020 ไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน คันที่สาม นี่เขาตรงคอนเซปต์เลย
ยังไง
นะรถหนี นะ
หนีอะไร
หนีไฟแนนซ์ <laughs> หน้าตัวใหม่ 2022 ก็คิดสภาพมากันแล้วกัน
ครับ เออ
นะท่านได้ผ่อนค่างวดไหมนี่
เออ
มาดูครับ นะนี่ไอ้ก็จัดทรงลงล้อให้ล้อเป็นที่ E37 เลเซอร์แดงโอ้โหเป็นไง แม็กใหม่ยางใหม่ทุกคัน นะสวยงาม เลขไมล์ 20,000 โลหนึ่งสู
อืม
นะมาฟรีดาวน์ บางคันมีท่อบางคันท่อเดิม
ครับ
พี่น้องเลือกเอาจะเอาท่อแต่งท่อเดิมแต่รถทุกคันการันตีไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาครับ
ครับ อ่าพลิกคว่ำไหม
นะให้ดู ไม่พลิกคว่ำครับ
ครับไฟไหม้ไหม
นะ ไม่ไฟไหม้ครับ
น้ำท่วมไหม
ไม่คงไม่ท่วมน้องรถปีเดียวจะเอาที่ไหนมาท่วม <laughs> นะ สวยงามครับร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอด เครื่องเดิมทุกคันมีแค่ล้อใหม่ยางใหม่ที่อ้ายจัดให้แล้วก็มีท่อเป็นบางคัน
ครับ
นะจัดโปรโมชั่นฟรีดาวครับมาเลย คันต่อมามีเลือกสีด้วยจริงๆมี
อืม
X Series ด้วยนะอันนี้ทำรถไม่ทันเอาไปใส่แม็กใส่ยางก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้
อ่า ครับ อืม
นะมีหลากหลายครับพี่น้องมาเลย นะเขาคือเบอร์หนึ่งยอดขายแซงโตโยต้าเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ยอดยึดก็แซงทุกแบรนด์เรียบร้อย
เรียบร้อย น่าภูมิใจจริงๆผมภูมิใจตรงนี้เลย
เอาภูมิใจมันก็ต้องได้2 รางวัลเลยดิ
เออ
โอ้เรามีทั้งเหรียญทั้งสองด้านทั้งด้านดีและด้านเสีย
ครับผม
อันนี้ไม่น้อยไหม
ไม่20,000ครับ
20,000 โล
อ่า
เฮ้ยเสียงหวานเนาะนี่นะ
ว่าหลังคาไม่ถอดไม่แกะครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ
มาไปดูเครื่องครับนี่ล้อสวยหน่อย ล้ออะไร
เวล
นะแม็กใหม่ยางใหม่ทุกคัน เครื่องเดิมๆหน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปรงไม่เคยถอด นะเมื่อก่อนย้อนไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับผม
นะเบอร์หนึ่งก็คือโตโยต้า
ครับ
เขาคือยอดขายอันดับหนึ่งคือครอง
อืม
สำหรับโตโยต้ารีโวเมื่อปีที่แล้วมีการเปลี่ยนโฉมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเมื่อ ก่อนหน้านี้เมื่อปีตั้งแต่เปลี่ยนโฉมฉลามมา
อ่า อ่า 20 2020 ครับ
นะ All New ฉลาม
อืม
หน้านี้ กระฉูดครับพี่น้อง
อืม
ไม่ว่าเป็นกระฉูดทั้งยอดขายทั้งยอดยึด <laughs> เขาครองชนะโตโยต้าไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลย
กินขาดทุกแบรนด์
เออ
เป็นที่นิยมของวัยรุ่นหมู่มากวัยรุ่นกลุ่มในประเทศไทย
ครับ อ่า ใช่
ทั้งวัยรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงผู้สาวผู้เฒ่าผู้หยังมาก
มักแห้ง
มักแห้งนะต้องยกให้เขาเลยแต่งรออันนี้ LDA ครับไฟหน้าตัวท็อปล้อเทพ นะตัวท็อปแบบนี้โอ้โหหวานไหมเสียง นะตัวท็อปจะต่างกันก็คือมีหน้าจอไม่น้อยพวงมาลัย
เดิมเดิมคันนี้เดิม
multi
อ่า
นะ LDA ท็อปเนี่ยก็ท็อปไม่สุดนะ
ครับ
มันมีตัว M ตัว Z ตัวอะไรแต่ก็ไอ้ไม่ท็อปนี่มันตัวกลางนี่ก็เอาอีกแล้วก็พวกมันล่อกูอีกโอ้ย
อืม อืม เอาอีกแล้ว โอ้
มันท็อปกว่าตัว S มานิดนึงเท่านั้นนะนี่ไม่มีไฟเลี้ยว
เออ
นะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ นะเอาสวยงาม
รถพี่มีแต่คันสวยๆอย่างเลย
แจ่มไหม
แจ่มแมว
ก็บอกแล้ว นะใหม่ๆทั้งนั้น ยอดขายเขาคือถล่มทลาย
ครับ
นะไม่งั้นคุณไม่เห็นก็อ้ายหรอก <laughs> ยอดยึดก็เช่นกัน
เออ
จัดได้ทุกอาชีพไอ้บนหลังนะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์ไปเลยนะสำหรับ All New 4 ประตูนาฉลามโฉมใหม่พี่น้องสนใจนะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ข้างในอีกเยอะ ข้างในอีกเยอะพี่ไม่ได้เอามานะเหมือนกันว่าเป็นมือหนึ่งมือสองเราต้องยอมรับความจริงว่ามือสองก็ขายดีนะพี่ก็ขายดี
ครับ
แต่เนื่องในยอดขายดีมันก็ต้องยึดเยอะเป็นธรรมดานะเป็นวัฏจักรครับพี่น้องนะโมเมนต์ว่าขายดีแล้วมันก็ยึดหน่อยเขามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ครับพี่น้องมันก็เป็นตามกลไกของ
ตลาด
ตลาดนะ โอเคไหม
โอเค
นะเอานะออกรถ0 บาทปีแรก1,700 1,900ปี2 พันหมื่นนิดๆวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างเท่านั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกการดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว